ท่านผู้ชมครับไปดูในระดับพื้นที่กันบ้างอย่างที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เราได้อ่านข่าวกันไปเมื่อสักครู่หลังจากที่มีการจัดสรรวัคซีนมันน้อยกว่าจำนวนที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้เยอะจากแผนที่จัดการเนี่ยนะฮะแต่ล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ออกมายืนยันครับบอกว่ายังไงวันที่ 7 มิถุนายนนี้ต้องได้ฉีดอย่างแน่นอนติดตามความคืบหน้ากับคุณโกวิทบุญธรรมครับเชิญครับ
โดยจังหวัดเชียงใหม่ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับได้รับการจัดสรรวัคซีน 110,000 โดสนะครับขณะที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเดือนมิถุนายนมีผู้จองวัคซีนเพียงแค่ 64,000 คนครับ ที่ศูนย์บัญชาการสถานการณ์โควิด -19 ที่จังหวัดเชียงใหม่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการแล้วก็นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ร่วมแถลงข่าวแนวทางบริหารจัดการวัคซีนโควิด -19 ในเดือนมิถุนายนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นายเจริญ ลี้สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันนะครับว่าการฉีดวัคซีนจะมีขึ้นวันที่ 7 มิถุนายนนี้แน่นอน โดยได้เตรียมสถานที่ฉีดวัคซีนไว้ที่โรงพยาบาลประจำอำเภอทุกแห่งแล้วก็โรงพยาบาลในเขตเมืองเชียงใหม่พร้อมแล้วนะครับรวมถึงยังเพิ่มจุดฉีดวัคซีนอีก 2 จุดเช่นที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์แล้วก็ที่ห้างสรรพสินค้าพอเมนาดา โดยผู้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนกับระบบหมอพร้อมในเดือนมิถุนายน จะประสานงานให้เข้ารับการฉีดวัคซีนตามที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ
ขอให้พี่น้องนะครับได้มั่นใจนะครับท่านได้ลงทะเบียนไว้ในระบบหมอพร้อมท่านได้ลงทะเบียนไว้ในช่องทางใดนะครับท่านได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 อย่างแน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นไปตามคิวนะครับกับ วัคซีนนะครับที่เราได้รับการจัดสรรมานะครับ
ส่วนยอดจองวัคซีนในจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้มีกว่า 900,000 คนนะครับและการบริหารจัดการวัคซีนในช่วง 8 เดือนนี้จังหวัดได้ตั้งศูนย์บัญชาการบริหารจัดการวัคซีนโควิด -19 ที่อบจ.เชียงใหม่โดยในเดือนมิถุนายนนี้นะครับยืนยันว่าผู้จองวัคซีนผ่านระบบหมอพร้อมทุกคนจะได้รับการจัดสรรวัคซีนที่เพียงพอนะครับ
มิถุนายนนะครับจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับ วัคซีน ในจำนวนที่เพียงพอที่จะ สำหรับการจองหมอพร้อมทุกคน นะครับ ในเดือนมิถุนายนพี่น้องจังหวัดเชียงใหม่จองหมอพร้อมในระบบ อยู่ 64,595 คน แต่ในขณะเดียวกันในเดือน มิถุนาเราได้รับแจ้ง จัดสรร ยอดวัคซีน อยู่ที่ ตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการก็คือ 114,400 โดส
สำหรับชนิดของวัคซีนที่ได้รับการฉีดนะครับผู้มีอายุมากกว่า 60 ปีจะได้รับฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาส่วนผู้มีอายุน้อยกว่า 60 ปีนะครับจะได้รับการฉีดวัคซีนซีโนแวคแต่อย่างใดก็ตามนะครับหากมีความประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาจะให้ลงชื่อรอคิวและวัคซีนแอสตราเซเนกาอาจไม่เพียงพอสำหรับทุกกลุ่มอายุแต่ก็เพียงพอสำหรับผู้มีอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมนะครับ คุณวิภาพรคุณเจษฎาครับอย่างไรก็ตามในช่วงของการแถลงข่าวของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่การบริหารจัดการวัคซีนผู้ว่าเองก็บอกว่าจะต้องเป็นไปตามที่ส่วนกลางจัดสรรมาให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ประเมินสถานการณ์เป็นรายวันอีกครั้งขึ้นอยู่กับสถานการณ์การระบาดแล้วก็จะกระจายเน้นไปที่กลุ่มเสี่ยงสูงกลุ่มเปราะบาง7กลุ่มแล้วก็กลุ่มที่คาดว่าอาจจะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่อย่างเช่นครูนะครับซึ่งก็ต้องประเมินสถานการณ์เป็นรายวันโดยต่อจากนี้ไปตั้งแต่วัน จะมีการติดตามการฉีดวัคซีนนะครับโดยเริ่มที่จันทร์นี้โดยมีศูนย์บัญชาการที่อบจ.จังหวัดเชียงใหม่ครับนี่คือสถานการณ์การกระจายวัคซีนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ขอบคุณครับคุณโกวิทครับรายงานมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมเรื่องของวัคซีนผมอยากจะชวนทำความเข้าใจแบบนี้ตอนนี้หวังนะหวังจะให้มีการจัดสรรเหมือนกับที่จังหวัดลำปางสมมติจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยเขาจัดสรรก้อนใหญ่มาแบบนี้แต่มันไม่ได้ก้อนใหญ่
ค่ะ
มาเป็นก้อนเล็กๆแล้วมันไม่พอเราก็หวังว่าสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4เดี๋ยวมันจะมีการพร่องจากส่วนกลางที่เขาจะได้วัคซีนมาเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะอัดเข้าไปในแต่ละจังหวัดอีกแต่ตอนนี้เขาใช้2หลักการด้วยกันท่านผู้ชม1กลุ่มเสี่ยงที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุและ7กลุ่มโรคเรื้อรังกลุ่มที่จองคิวในหมอพร้อมอันนี้ต้องได้รับก่อนถูกต้องแล้วกับอันที่2อาจจะต้องประเมินสถานการณ์ในแต่ละจังหวัดนะครับจังหวัดไหนแดงเข้มๆหน่อยก็อาจจะต้องจัดวัคซีนไปที่นั่นเยอะหน่อยที่ไหนสีอ่อนๆหน่อยก็อาจจะรอกันไปสักพักหนึ่งอันนี้อดใจรอกันหน่อย